นี่แหละพี่วิถีคนฟาร์มของจริงพี่ ของที่เราฟาร์มได้ก็มาเปิดนะครับ นี่ เนาะแคปขายไม่ออกก็เปิดไป จริงๆผมได้มาอีกสิบเม็ดนะ ผมขายไปออกไปอันหนึ่ง ชุดหนึ่งนะ มาเก็บเก็บเก็บ มา มาเปิดกันนะครับ ได้ป้ายมาสองอันนะฮะ โคตรไม่มีค่า มา ลุ้นเพชรดำกันนะครับ ขั้นต่ำต้องได้ห้า ห้ากล่องนะ เฮ้ย เพชรดำมาหน่อยเพื่อน เออ มาแล้ว เพชรดำ เพชรดำ โห โคตรเกลือเลย โอ้โห เค็มจัด อืม มีแต่ท่อ พี่ว่ามีแต่ท่อวะพี่ พี่ว่า
อืม
พี่เอ้ย ทำไปเพื่ออะไรวะเนี่ย ต้องการอะไรเนี่ย โอ้โห ดวงไม่มาวะ โอ้โห ไอเวน โอ้ ขายดีไหมเนี่ย
ไม่ได้เพื่อคอนเทนต์
อ๋อ เฮ้ย คอนเทนต์จริงอันนี้มัน แปลกๆนะพี่
อืม
สะดุ้งอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ทำไปเล่นไปสะดุ้งเลยเนี่ย โอ้ได้สามกล่องอะพี่อ้วน ได้ เอ็ม ห้า ขาดทุนยับยับนะครับ โอ้ย มีแต่ท่อกับเครื่อง ไอ้ไง เรายังยึดหลักคอนเซปต์เดิมนะครับ ยี่สิบหกเม็ด นี่แหละ สามกล่องนะครับ เอาไปเลย เอ่อ เดี๋ยวนะ เก็บเก็บเก็บ โอเค ได้แค่สามกล่องก็เอาวะ เฮ้ย เพชรดำยังไม่ได้เช็คราคาเลย เอ่อ เพชรดำนะฮะ โอ้ เจ็ดแสน ก็สองเอ็มเอ็ดนี่ว่ะ โอ้ย รอดรอดรอด